ราคาทองคำวันนี้ร่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับพี่ๆ ราคาทองคำแท่งซื้อเข้าอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ที่มีผลต่อราคาทองคำกันครับ ปัจจัยแรกเลยครับ เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา โดยรวมแล้วตอนนี้เงินเฟ้อเดือนที่แล้วลดลงครับพี่ๆ ก็เลยทำให้ราคาทองคำร่วงต่อครับ แล้วก็ปัจจัยต่อมาครับ ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ครับพี่ๆ แล้วก็ต่อมาครับ ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสองจุดสามสิบ สตางค์ครับ ก็เป็นสถานการณ์วันต่อวันนะครับที่มีผลต่อราคาทองคำครับ ส่วนปอนนะครับก็ยังรับซื้อทองคำจากพี่ๆเช่นเคย พี่ๆจะขายเป็นทองรูปพรรณหรือว่าจะหลอมขายกับปอนก็ได้นะ หนึ่ง บาทปอนรับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ครับพี่ๆ ราคาต่อกรัมเนี่ยผมรับซื้ออยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อกรัมครับ ถ้ามีหลายกรัมนะพี่ๆก็คูณตามนี้ได้เลย ทองคำรูปพรรณแหวนกำไลสร้อยคอที่เป็นรูปพรรณนะครับ หรือพี่ๆนะครับจะให้ผมไปไถ่ถอนที่โรงรับจำนำผมก็รับซื้อตั๋วจำนำพี่ๆนอกสถานที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ แล้วก็ชุมพรนะครับ ถ้าพี่ๆมีหลายบาทก็คูณตามนี้ได้เลยครับ ใครมีแหวนมีสร้อยคอ มีกำไลหรือว่าสร้อยข้อมือที่เป็นรูปพรรณนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาที่ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ พิมพ์คำว่าแอดบายทอง ส่งรูปมาได้เลยเดี๋ยวผมจะประเมินทุนสูงๆให้กับพี่ๆก่อนตัดสินใจได้เลยครับยังไงฝากกดติดตามช่องปอรับซื้อทองกันด้วยนะ